สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
ฉายแววปังแต่เด็กนาทีนี้ต้องยกให้น้องทิวเทนเจ้าของเพลงดัง สองร้อย ล้านวิว รถแห่รถยูล่าสุดปล่อยเพลงวันจันทร์อีกแล้ว ภายใต้สังกัดไทดอล มิวสิค จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมน้องทิวเทนไทดอล มิวสิคนะครับผมวันนี้นะครับน้องทิวเทนก็จะมาพูดถึงนะครับเรื่องซิงเกิลใหม่ของน้องทิวเทนนะครับผมวันจันทร์อีกแล้วนะครับผมเป็นผลงานเพลงใหม่ของน้องทิวเทนเองนะครับผมเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งนะครับที่ไม่ชอบวันจันทร์ครับผมแต่ชอบวันศุกร์มากที่สุดครับเพราะว่าเป็นวันสุดสัปดาห์ครับตรงกับชีวิตน้องทิวเทนเลยครับผมน้องเทนก็ชอบเพลงนี้มากๆครับเพราะว่าตรงกับชีวิตน้องทิวเทนน้องทิวเทนก็ไม่ชอบวันจันทร์ครับผม ทำนองคำร้องนะครับผมอาจารย์จินนี่ภูไทยแต่งให้น้องทิวเทนนะครับผมตอนนี้นะครับกระแสนะครับ ในช่อง YouTube ไทดอล มิวสิค นะครับผมเพลงใหม่ของน้องทิวเทนนะครับ ตอนนี้ยอดวิว สี่หมื่น แล้วนะครับผม สี่หมื่น กว่าคนนะครับ ทางเพจไทดอล มิวสิค นะครับ สามแสนห้าหมื่น กว่าคนนะครับผมน้องทิวเทนก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับน้องทิวเทนก็ฝากให้ทุกท่านนะครับผมเข้าไปกดแชร์กดไลค์กดติดตามน้องทิวเทนได้ทางช่องทางไทดอล มิวสิค ครับผมฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ วันจันทร์อีกแล้วตีวันจันทร์อีกแล้วบอกคือสีไข่แทนนอเพราะมันติดโควิด
ยังคงน่ารักน่าหยิกไม่ทิ้งความสนุกโจ๊ะโจ๊ะเหมือนเดิม
ไปเลยได้บ่ให้มีแต่เสาร์อาทิตย์จังแม่นมันเซ็งชีวิต
แบบนี้ถูกใจแฟนเพลงที่ไม่ชอบวันจันทร์แน่นอนค่ะ
บ่อยากให้มีวัน
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย
เอาจังสันได้บ่